ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ เดี๋ยวอีละแป๊บนึง พ่อสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอางัวมาส่ง เอางัวมาส่งค่ะ <laughs> เพิ่นมาบ่อยบอก <laughs> เอา น้องว่าเอาอีกแล้ววะ ถึงบ้านใหม่แล้วค่ะ มาอีหลานลงมา ไปอีหลาเขาคอกมันฮ้อนแดด สมแล้วบ่คะ เพิ่นว่าเซอร์ไพรส์ <laughs> เพิ่นบ่บอก เพิ่นว่าบ่ให้บอก เพิ่นบ่บอกว่าไผซื้อเพิ่นบอก
เซอร์ไพรส์อย่างเดียว
เพราะว่าเมื่อคืน
เอาไปลงไปเพิ่นนะ โอ้สองสาวบนตัวนี้สามสาวบอนะครับจัดตูเพิ่นมาเซอร์ไพรส์ของไส้เพิ่น
จัดเป็นโคมที่สองแล้ว เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมเด้อลูกเด้อมาอยู่บ้านใหม่เด้อลูกเด้อ
ขอบคุณครับ
บ่ได้เปิด ขอตัวเมื่อแล้ว
คือชื่นชมยินดีเป็นใดแล้วสิเมื่อยโอ้ยเมื่อย
กลับแล้วค่ะ
เอ้ยอยู่บ้านไม่ได้ลูกเอ้ยนะครับ เลี้ยงดีดอก แล้วสถานการณ์โอเคอยู่
ฝากติดตามบ่าวจานเลยพี่น้อง
ครับผม